สัมภาษณ์กันก่อนนะคะเป็นไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ครับก็เอ่อจริงๆเป็นอาชีพหลักของพวกเรากันอยู่แล้วนะฮะ
นี่ โอ้โห
ก็ก็ก็ดูหุ่นแต่ละคนสูงร้อยแปดสิบกันทุกคนเลย
ค่ะ โอ้โหนะคะ
ฮะก็ดีใจครับคนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเอ่อศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะครับที่ให้โอกาสพวกเรา
ค่ะ ค่ะ
เอ เอฟ นะฮะมาเดินแบบกันนะฮะก็ดีใจครับโอ้โหมีต้นคริสต์มาสต้อนรับลมหนาวด้วยฮะ
นี่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะโอ้โหก็จะมาพูดให้กับน้องตุ้ยดีค่ะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาถามน้องว่านกันบ้างนะคะนี่
ครับ
อยู่ไหนคะเอาอยู่ด้านนี้นะคะโอ้ตายละนะคะเป็นไงครับประทับใจนะศูนย์ได้เดินเล่นหรือยังต้องถามก่อนเดินเล่นหรือยัง
ไหนครับโอ้ยตายแล้วแม่คุณ อะไรครับ
เดินเล่นหรือยังศูนย์การค้าของเรา
โอ้ยเดินบ่อยครับที่เนี่ยครับ
โอ้โห ประทับใจอะไรเป็นพิเศษบ้างคะ
ประทับใจตรงที่หนึ่งใกล้ของเยอะผมมาอะไรก็เสียทรัพย์ตลอดคือแบบว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้อะที่เนี่ยนะครับ
ใกล้ นี่
แล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งคือผมชอบขึ้นไปนั่งชิลตรงเอ่อศูนย์อาหารข้างบนนะครับ
ค่ะ อ๋อใช
แล้วก็จะมีมุมแบบให้ออกมานั่งชิลรับลมได้ผมเจ๋งมากไปบ่อยไปบ่อยข้างบน
่ นี่ นะคะใครที่ยังไม่ขึ้นไปนั่งก็ขึ้นไปนั่งได้นะคะอ่ะขอสมัครให้กับน้องว่านด้วยค่ะ
ครับ ผมครับ
นะคะอ่ะสุดท้ายส่งท้ายกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาฉลองครบรอบหนึ่งปีเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะอยากให้น้องโป่งเนี่ยนะคะมาอวยพรให้หน่อยละกันค่ะสำหรับการฉลองครบรอบหนึ่งปีของศูนย์การค้าของเราค่ะ
ค่ะก็สำหรับศูนย์การค้านะคะเซ็นทรัลพลาซ่าแจ้งวัฒนะนะคะ
ค่ะ
ศูนย์การค้าดีๆนะคะไฮเทคแบบนี้